บวงสรวงเรียบร้อยแล้ว บุพเพสันนิวาส
เป็นยังไงบ้างคะเวอร์ชันนี้
ก็ มันก็ท้าทายดีนะ มันรู้สึกว่ามันมาทำงานของตัวเองที่มันเคยทำไว้ แล้วก็ ตีความใหม่ มันสู้กับตัวเองในตอนเนี้ย ถามว่ากดดันไหมก็กดดันนะ แต่กดดันตัวเอง แต่อยากกดดันเพื่อที่ทำให้ถูกใจทุกๆคน เพราะผมรู้ว่าทุกคนที่ที่รัก ละครเรื่องเนี้ย บุพเพสันนิวาสเนี่ยเยอะ เยอะจริงๆ จนแบบ ไปแตะ ลำบาก
ค่ะ
แต่ผมก็เคารพ ในทุกๆ ทุกๆคอมเมนต์ รวมถึงเคารพบทประพันธ์ ยังเหมือนเดิม ผมยังเคารพบทประพันธ์เหมือนเดิม ไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าเอามาทำเป็น บี แอล แล้วผมมาจะมาสนุกแบบ ผมก็พูดกับทางผู้จัด ทางคุณบูมว่า ยังไงผมก็ขอยึดอะไรที่มันดูดูน่าเชื่อ กับสิ่งที่ผมทำนะ อืม
อืม
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจครั้งแรกว่าเราจะทำเอาบุพเพกลับมาทำใหม่และในเวอร์ชัน บี แอล
มันรู้สึกว่าตอนแรกผมแค่รู้สึกว่าทำไมเขากล้าจัง
ค่ะ
อ่ะ
ทำไมกล้าที่จะทำ <laughs> ก็พอมาคุยปุ๊บ โอเคเขาก็คงอยากได้คอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ซึ่งตรงกับความต้องการ แต่ถ้ารีเมคแล้วอยากได้ของเดิมทุกอย่างเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ แล้วทำของของใหม่ไปทำไมแล้ว เออทำไมต้องมาเป็นผม
ค่ะ
อ่า แต่พอบอกว่าอยากได้คอนเทนต์ใหม่ๆนะพี่ใหม่ คู่เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มีเรื่องราวอย่างนี้ นั่นพอผมขอเติมบางส่วนเข้าไปที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนใน
ค่ะ
ในเวอร์ชันเดิม ซึ่งเขาก็โอเค เขาก็ยอมรับฟัง
ค่ะ
อืมอันแรกสำหรับพี่ใหม่เองเมื่อกี้จะถามว่าทำไมกล้าแล้วทำไมพี่ใหม่ถึงกล้าเอาสิ่งที่เราประสบความสำเร็จแบบว่าขึ้นหิ้งไปแล้วเอาลงมา
อืม มันท้าทายกับสิ่งที่ผมคิดว่ามันคือคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เราจะใส่ไปในในในเวอร์ชัน บี แอล สิ่งแรกเลย ผมรู้สึกว่าของเดิมมันเดินด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มันดูแข็งแรง
ค่ะ
อืมอืมอืม
มันเลยทำให้บุพเพสันนิวาสดูดูทัดใจอ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้ผมก็ขอดึงประวัติศาสตร์เข้ามา แต่เป็นประวัติศาสตร์อีกมุมหนึ่ง ไม่ใช่มุมเดิม มุมเดิมเราจะถูกเล่าผ่านพระเพทราชา เอ่อพระเจ้าเสือแล้วก็แล้วก็พระนารายณ์
อ่า อ่า
แต่มุมใหม่เนี่ยมันถูกเล่า ผ่านพระนารายณ์
อ่า
ท้าวศรีจุฬาลักษณ์
อ่า
แล้วก็ตัวละครที่ผมอยากมีมากตั้งแต่เวอร์ชั่นที่แล้วก็คือศรีปราด
อ่าอ่า
อืม
ใส่เข้ามา
อา
ที่พี่
อย่างอย่างกับที่คนหลายคนมาคอมเมนต์ว่าแบบว่าเอาผลงาน masterpiece ตัวเองมาทำให้มัน
ใช่ ทุกคนจะคิดว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขียนด้วยมือและลบด้วยเท้าหรือเปล่า
อ่ารู้สึกไงคำนี้
ก็ท้าทายผมดี หมายถึงว่า หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ในแง่ลบนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการ แรงกระตุ้นหรือกรอบจำกัดให้ผมว่าผมต้องทำงานให้มันระวังนะ ด้วยความระวัง
ค่ะ
อืม
กับคนที่บอกว่าคำคำที่หลายคนบอกว่าเอาผลงานตัวเองที่ดีอยู่แล้วมาทำลาย
เออผมไม่ได้มองว่าทำลายไง ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะเล่าคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับคุณผู้ชม โอเค เอ่อ การที่มองว่าทำลายอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่รู้สึกว่ามันมองไปทาง บี แอล
อืมอืม
มันก็เลยรู้สึกว่า เออ เอามาทำลายหรือเปล่า แต่มันมีเหตุผลในการเล่า และอีกอย่างตามยุคตามสมัยนิยมที่ ที่ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่า บี แอล กระแสแรง พอ บี แอล กระแสแรงเนี่ย การดึงบุพเพสันนิวาสมาทำเนี่ย อันแรกผมก็รู้สึกแหละ ตอนที่ยังไม่เคยเห็นบทกับไม่ได้เข้าไปนั่งคุยกับเรื่องบท ผมก็รู้สึกว่ามันจะดีเหรอคุณบูม คุณบูมจะจะเปลี่ยนจากชายหญิง คู่ชายหญิงให้กลายเป็นคู่ชายชายเนี่ย
อ่า
มันดีเหรอ แล้วยิ่งมาบอกว่าตัวละครตัวอื่นๆก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ชายด้วยเนี่ย
อ่า
ตอนแรกก็หนักใจอยู่
คือตอนแรกก็ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย เหมือนกับคนผู้ชมส่วนใหญ่แหละ มันเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีของมันอยู่แล้ว
อ่า
แต่พอมาคุยกันเรื่องคอนเทนต์ คุยกันเรื่องของเรื่องราวที่เราจะใส่กับสิ่งที่เราต้องการจะเล่า มันก็เลยชัดเจนขึ้น
ไม่รู้สึกไงที่แบบว่า
มันก็เลย
คอมคอม
พอมีข่าวมาคอละครแบบค่อนข้างต่อต้านเยอะเหมือนกันนะ
เออ
เยอะเยอะ
คอมเมนต์ด้านลบเยอะ
เยอะ แต่ก็ขอบคุณที่ที่คอมเมนต์ใช่
แชร์ความคิดเห็นเหรอ
แต่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมระวังมากขึ้น
เออ
ในการทำเพื่อเพราะทุกคนรอดูอยู่
เออ
ทุกคนรอฟาดผมอยู่
อ่าอ่าไม่มีคอมเมนต์ไหนที่ท้อแท้ใจไหมที่เม้นต์มาแบบว่าด่าเลยที่ยังไม่เห็นว่ารูปร่างมัน
คำไหนบ้าง
ไม่มีครับ
เป็นยังไง
ไม่มีไม่มี แต่ผมแค่รู้สึกว่า เออ นั่นก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราต้องระวังนะ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้มองเล่นๆ
ที่เราอ่านคำไหนที่มันสะอึกคำไหนที่อ่านแล้วแบบอืม
เออเขียนด้วยมือและลบด้วยเท้า <laughs> อันเนี้ยผมสะอึก แต่ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ลบด้วยเท้า ผมกำลัง ผมกำลังทำอีกอีกอีกมุมหนึ่งให้ดู
อืม
อยากให้ได้ดูกันก่อน
พี่
ประเด็นประเด็นหนึ่งเลยนะ
อืมอืม
สำหรับ บี แอล ที่เราพูดถึงรักต้องห้าม
อืม
รวมถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ก็รักต้องห้าม
อ่าอ่า
รวมถึงชายชายรักต้องห้าม
อ่า
เรื่องนี้มันจะโบรเรื่องรักต้องห้ามขึ้นมาเป็นหลัก
อ่าพี่ใหม่คิดไหมว่าการที่เรามากำกับผลงานที่มันประสบความสำเร็จไปแล้วมันเอาชื่อเสียงเราต้องเข้ามาแลกมันมันมันถึงขั้นนั้นไหมที่เราต้องว่า
ถึงขั้น
อืม
ไม่เอ่อไม่ปฏิเสธครับว่าว่ารู้สึกไหมว่า
อืม
อืม
ตอนแรกก็รู้ว่า เอ๊ะ ดึงมาทำเนี่ยเพราะว่า
ชื่อเพราะใหม่อ่ะเราเอาชื่อเราขายอ่ะ
อะไร <laughs> เออ นั่นแหละครับ แต่ตอนหลังอ่ะไม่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 คิดถึงสิ่งนี้แล้ว
ค่ะ
คิดถึงสิ่งที่จะทำมากกว่าว่า โอเคทำก็ทำคราวนี้ถ้าทำก็ลุยไปข้างหน้า
อ่า
แล้วผมก็จะทำให้อ่ะไม่ดีเท่าก็ไม่เสมอตัว ผมจะจะใช้คำว่าเสมอตัว
อ่า
ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทุกคนชอบอยู่แล้ว
อ่า
ผมก็จะไม่ทำให้รู้สึกว่าแม้ผมจะทำให้ดีกว่า หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะทำให้รู้สึกว่าถูกตำหนิน้อยที่สุด
อ่า
<laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนตำหนิแน่ๆ แต่จะตำหนิมาทางไหน
อ่า
เพราะนั้นเราจะทำในสิ่งที่เขาคิดจะตำหนิผมให้มันให้มันให้มันกลายเป็นจากลบให้กลายเป็นบวกให้ได้อ่ะ
อ่าในฐานะที่เราเป็นผู้กำกับแล้วเราได้คุยกับเจ้าของบทประพันธ์ยังไงบ้างเพราะว่ามันก็ต้องไปด้วยกัน
คุยครับ
คุณรอมแพงว่ายังไงบ้างครับ
เอ่อ พี่อุ้ยก็บอกว่าพี่ใหม่เต็มที่ กับสิ่งที่ใหม่อยากทำในเวอร์ชันเดิมที่ไม่เคยได้ใส่
อืม
หรือใส่ก็น้อยเวอร์ชันนี้ก็จัดเต็มไปเลย
อืม อืม
อ่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมนั่นก็คือเรื่องของสีปาก
อา
เอาจริงๆ
อ่าอ่า
คุณลำแพงตกใจไหมอยู่มาเปลี่ยน บี แอล
ไม่ไม่คือเขาเออเขาว่ายังไง
เขาไม่ตกใจนะฮะก็มีการได้คุยกันหลังจากเพราะว่าเพราะว่าผมผมก็บอกทางผู้จัดว่าขอเชิญพี่อุ้ยมาคุยด้วยได้ไหมวันที่เรียกผมเข้าไปคุยอ่ะพอดีพี่อุ้ยมาด้วยก็เลยได้คุยกันพอดีเออดูเหมือนพี่อุ้ยเขาก็เปิดแหละเขาก็รู้สึกว่า ท่าทางจะน่าจะสนุกดีพี่ใหม่ลองดู
อา
อ่ะ
อ่ะจริงๆ
ลอง
คุณลำแพงเขาเครียดไหมเพราะเขาค่อนก็โดนเยอะเหมือนกันเหมือนกัน
เออมันมัน
ยังไม่ได้คุยกันหลังจากที่ที่ที่กระแสออกมา
ที่จริงไม่ได้ถามพี่แบบมันอิงมาจากต้นฉบับของที่คุณลอมแพงเขียนหรือว่าอันเนี้ยแค่เอาโครงมาแล้วก็เรามาแต่งใหม่เป็นบท ซีรีส์เลย
อืมโครงเดิม
อือฮึ
โครงเดิมจากบทประพันธ์ที่เป็นหนังสือ
ใช่เพราะผมรู้สึกว่าถ้าแต่งใหม่ก็เปลี่ยนชื่อไปเลยสิ
อ่ะ
อา
แต่เนี่ยทุกอย่างมันเป็นโครงเดิม
อ่ะ
เพียงแต่ปรับแต่งใหม่
อ่ะ
อืม
ปรับแต่งใหม่แต่ใช้โครงเดิมเลย
อ่ะ
ซึ่งผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ผมเคารพบทประพันธ์ที่มีอยู่ฮะ
อ่ะอ่ะแต่อย่างตอนย้อนกลับไปของคุณลอมแพงเขาก็เจ็บตัวมาจาก บุพเพสันไม่ใช่บุพเพอีกเรื่องหนึ่งพรหมลิขิตแล้ว
อืม
พรหมลิขิต
คนถามว่าทำไมยัง ดันมันก็ไปอีก
ผมผมคิดว่าพี่อุ้ยเขามองเขามองว่า น่าจะได้คอนเทนต์ใหม่ๆน่าจะได้เรื่องราวใหม่ๆ
ฉีกๆอย่างนี้
ฉีกฉีกออกไป
อืม
อืม
กับเรื่องของ บี แอล
อืม
กับสิ่งที่เราจะเติมเข้าไป
อ่า
แน่นอนมันมีการเติมแน่ๆ
อ่า
ค่ะ
แต่ถามว่า ผมเป็นคนเสนอเองแหละว่าผมอยากมีฉากเดิม
อาทิเช่นฉากจำ
ฉากจำอยากมี
อะไรที่ต้องมีอะ
น้ำปลาหวานเหรอ
มันเป็น challenge ของผมนะ
อ่ะ
อะไรไปที่ต้องมี
ก็คือ หลายๆฉาก
อ่ะ
เอ่ออ่ะล่มเรือ ฉาก เอ่อ
น้ำปลาหวานต้องมา
อะไรนะฮะ
น้ำน้ำพริกน้ำปลาหวานเนี่ย
หมูกระทะ
ไม่จะเป็นเรื่องอื่น
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องพวกนั้นก็จะมี
อ่า
อ่าก็จะแต่แต่แต่จะเป็นจะเป็นสิ่งอื่น
อ่า
จะเป็นอาหารอย่างอื่น
อ่าอ่าเพราะว่าได้เชฟป้อมมาด้วย ไม่งั้นถามพี่ใหม่ละกันแกนเรื่องของบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันโป๊ปเบลล่าอะไรที่เราจะเอามาใส่ในรู้สึกว่ามันจะต้องมี
<laughs> ทั้งหมดเลย แกนยังอยู่หมดเลยนะ
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่าตอนท้ายไม่อยากยังไม่อยาก spoil
อืม
มันไม่เหมือนกัน
อืม
ตอนท้ายไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
นอกนั้นคือคงแกนเดิมที่ทุกคนชื่นชอบ
อืม
เปลี่ยนอย่างเช่นมันไม่ใช่เด็กผู้หญิงอ้วนตัวอ้วน
อืมอืม
เรียนประวัติศาสตร์ไปไปโผล่ในสมัยอยุธยาแต่กลายเป็นศัลยแพทย์หนุ่ม ที่ไปโผล่ในสมัยอยุธยา
อา
อ๋อคือสลับผู้หญิงผู้ชายเอา
ใช่
อ่า
คอนเทนต์เดิมๆโอเคทุกคนจำได้ว่าว่าว่าแม่แม่กาลเกตเป็นคู่มั่นคู่หมายของพ่อเดช
อ่า
ที่มาจากเมืองพระพิษณุโลก
อ่า
แก้วตัวผู้ชายเราจะทำมันยังไง
อ่า
โอเคมันมีทางออกอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเป็นเด็กที่ส่งมาจากเอ่อพิษณุโลกเหมือนกัน
อ่า
เป็นเด็กผู้ชายที่ถูกส่งมาให้เป็นเกลอกัน
อ่า
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นคู่เกลอ
อ๋อ
ที่ต่อมากลายเป็นคู่จิ้น
นะ
ก็คือสลับละสลับ บทกันมาถึงชายหญิงแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันผู้ชายปกติ
<laughs> ใช่ครับอืม
อืม
ผมก็เลยรู้เออก็สนุกดีแล้วก็มันเป็นไปได้ที่แบบว่าเออเป็นคู่เกลอเว้ย
อืม อืม
เออเพราะสมัยก่อนมักจะผูกเกลอกับ
อืม
เด็กคนหนึ่ง เหมือนดวงไม่ดีต้องผูกเกลอกับอีกคนหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
การผูกเกลอก็เหมือน
อ่า
ทำให้เป็นคู่กันซะ
อ่า
อืม
ไม่งั้นถ้าให้พี่ใหม่โปรโมทว่าอยากให้มาดูบุพเพสันนิวาสเวอร์ชัน บี แอล พี่ใหม่คิดว่าจะดึงคนที่เป็น แฟนคลับบุพเพเวอร์ชันปกติมาได้ไหมถ้าพี่ใหม่จะขาย
เออผมอยากให้มองถึงโอเคแกนเรื่อง อยากจะเปรียบเทียบก็ก็ได้ผมไม่ติดอะไรเพราะผมรู้สึกว่าผมก็อยากทำ challenge ของผม
อ่า
เอ่อซีนที่เปรียบเทียบมีซีนผายปอดมี
อ่า
แต่เป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ซีน อะไรอีกอะ
เยอะมากเลยนะ
หลายซีนหลายซีนที่ผมรู้สึกว่าเป็น challenge ของผมซีนไปเวทซีนอะไรต่อมีอะไรเหมือนกันเลย
เออ
อืม
เพียงแต่คนละคอน content คนละบริบทกัน
อ่า
เรื่องนี้มันจะมีความเขาเรียกอะไร แมนขึ้นด้วยความที่ตัวละครน่ะมันถูกเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
กิจกรรมส่วนใหญ่มันก็เลยกลายเป็น
บ่อย
อ่าบ่อยๆมีมีฟันดาบมีตีไก่
ๆอ่า อ่า
ตีไก่จากเล็กๆของของเวอร์ที่แล้วเวอร์นี้กลายเป็นสิ่งใหญ่ของคือทุกคนเจอกันที่สนามตีไก่
อ่า เป็นซีนใหญ่ อ่า
อ่า
เออ
เป็นเรื่องของบ่อยๆเหมือนกินเหล้าหมายถึงสังสรรค์เฮฮาตีไก่ฟันดาบ
อ่า
ขี่ม้า
แล้วงี้เขาปรับเป็น บี แอล ปุ๊บแล้วฉากกับ เอ็น ซี ต่าง
เอ็น ซี ต่างๆตามความเหมาะสม ผมก็ ตอนแรกผมก็ถามว่าเอาแค่ไหนเพราะรู้สึกว่ามันมันช่วงนี้มันก็เปิดกันเยอะเปิดกันเยอะจนแบบว่าขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า อ่ะแล้วพี่ใหม่เอาแค่ไหนสำหรับเรามุมมองเพราะมันมีคำว่าพีเรียด
ผม สำหรับ สำหรับบุพเพสันนิวาส
บี แอล
อ่ะสำหรับเรื่องอื่นผมไม่พูดถึงก่อนหน้านี้ที่ผมก็ใส่ไปเต็มเหนียวแต่ว่าพอประมาณสำหรับพีเรียดเนาะไอ้ไอ้เรื่องเพิ่งจบไป
อ่าอ่า
ๆอ่า
อ่ะส่วนอันนี้ มันเป็นงานที่มีคุณค่าสำหรับผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เอ็น ซี ที่ใส่ไปตามความเหมาะสมและควรจะเป็นของมันสวยงาม
แต่แบบไม่ได้แบบรุนแรงเหมือนหลายๆเรื่อง
โลสำเภา ทุกคนอยากรู้โลสำเภาคำนี้ผมจะเป็นภาพให้เห็นละ
อ่า
อ่า
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
อึ้งแน่
เวอร์ชันที่แล้วพูดถึงการโลสำเภา
อ่าอ่า
พ่อเดชพ่อเดชกับกับแม่คาราเกะอยากจะโลสำเภากันเวอร์ชันนี้เขาก็โลสำเภากัน
แต่โลในแบบฉบับแมนแมน
แมนแมน โลกันที่ทะเล
อ่ะไม่งั้นถ้าจะขาย เอ็น ซี เอ็น ซี ของ ให้สาววายได้ฟินได้จิ้นมันจะถึงขั้นไหนพี่ใหม่ลองขาย
เออ
กุ๊กกิ๊กน่ารักแล้วที่ถ่ายไปผมว่าน้องทำได้เล้งกัดกัดมีเสน่ห์บางอย่างที่ใกล้เคียง
อ่า
แล้วผมก็อยากจะดึงน้องออกมาอีกส่วนเล้งเขามีความสดใสของเขามีความตั้งใจของเขาแล้วผมก็รู้สึกว่า มันมีมุมมุมดีของของเล้งเยอะเหมือนกันนะ เออก็จะจะดึงออกมาเพราะนั้นถ้าผมจะบอกว่า จะดูอะไรกับบุพเพสันนิวาสฉบับ บี แอล นี้ผมว่าด้วยหนึ่งเรื่องสนุก เรื่องยังคงเหมือนเดิม ทุกคนยังคงแต่ว่าบริบทมันเปลี่ยนไปจบเอ่อตอนจบอะยังไม่อยาก spoil แต่ไม่เหมือน
ไม่ได้เป็นเหมือนไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนดูมา
ไม่เหมือน
อ่า
เพราะมันเพราะมันเป็นฉบับ
เป็น
บีแอล
ฉบับบี แอล
อันนี้ถ่ายไปเยอะยังคะ
เอ่อสี่ห้าคิวแล้วครับ
ได้อยู่เมื่อไหร่คะประมาณ
หมายถึงจะได้ดูเหรอครับ
เห็นบอกกรกฎา
น่าจะหลังกลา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 งปี
กลางปีนี้
ไม่ได้งานด่วนนะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่งานด่วน
แต่ก็ทำให้เสร็จ
ทำให้เสร็จได้
เออ โอเคเนาะ เออพี่